ปัญจันตังเวทิตาภววินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวะ ทาสุชัยยาชยชยธรณีสาสิโนชโยเปียพุทธัสสะสิริมาโต หายังมารสจปาทิมา
หลวงพ่อครับทำไมเราต้องมาทำพิธีอธิษฐานจิตกลางแม่น้ำโขงครับ
พระเจริญพรเห็นว่าตะกรุดหลวงพ่อมันเกี่ยวกับ บาดาลตรงนี้
ครับ
เพราะว่านาคทั้งหลายชอบขึ้นไปฟังธรรมเขาเลยยึดหลักว่าแม่น้ำโขง
ครับ
กับนาคมันคู่กันหลวงพ่อก็อยู่บนเขาอยู่ริมแม่น้ำโขงหลวงพ่อเคยไปเดินกรมกลางแม่น้ำโขงอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
มันเป็นหินสีแดงกับสีเขียว
ครับ
เมื่อหลวงพ่อเดินลงไปยืนเดินกรมเนี่ยมันเหมือนอยู่บนหลังพญานาคกำลังว่ายเราเดินเนี่ยกลางแม่น้ำถ้าโยมไม่มารับกลับไม่มีสิทธิ์กลับประเทศไทย
อ๋อ อ๋อ ทำไมครับหลวงพ่อ
เพราะว่ามันอยู่กลางน้ำจริงๆน้ำแห้งลงตรงที่เวลาเขาสร้างเขื่อนน้ำสกัดมันแห้งจะเห็นสันเขื่อน
อ๋อกลางน้ำเลย ครับ อ๋อ
อยู่ใต้น้ำไปคืบเดียวหินสองก้อนห่างกันประมาณ2
ครับ
เมตร
ครับ
ซึ่งพิสันอย่างขนาดนี้เอง
อ๋อ
ถ้าสติไม่ดีล้มปุ๊บไปกันน้ำโขงนั่นแหละก็เดินแบบขวาพุทธซ้ายตัวไปมีสติ
อ๋อครับ
แล้วโยมก็พายเรือไปเลย ตายแล้วถ้าเกิดโยมไม่มารับจะไปยังไงล่ะ
โอ้โฮ
ทีนี้ตอนยืนสมาธิเนี่ยมันเหมือนนาคพาเราว่ายอยู่แหวกน้ำกลางแม่น้ำโขง
ครับ โอ้โฮหินสองก้อนนั้นนะครับอยู่ตรงแก่งคุดคู้นี่เหรอครับหลวงพ่อ
นี่แหละข้างหน้าเรือเรานี่ออกไปประมาณสัก100 กว่าเมตรเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงนี้เลย
ตอนนี้น้ำมันสูงมองไม่เห็นต้องประมาณเดือนเมษาหลวงพ่อกับพญานาคมาเกี่ยวพันที่ว่าชอบแผ่เมตตา
ครับผม โอ้
พลังแผ่เมตตาเพราะเนี่ยพลังจิตแผ่เมตตามันซาบซ่านถึงเมืองบาดาลเขา
ครับหลวงพ่อแสดงว่าแม่น้ำโขงบริเวณที่ตรงกับสำนักสงฆ์เนี่ยครับมีถ้ำบาดาลอยู่เหรอครับ
อยู่ตรงแก่งคุดคู้เลย
อยู่ตรงแก่งคุดคู้เลย
ใช่ก็เลยได้แผ่เมตตาให้มีบารมีให้มีทานศีลภาวนาเข้ามาก็เลยจัดกิจกรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมสร้างสมบารมีคนก็ดีขึ้นดีขึ้น
ครับ